พร้อมนะ เรื่องอะไรนะ
สายถึงป่ะ
มันเกินอำนาจของผู้ว่ากทมที่จะดำเนินการแล้วก็มีการขอให้กกตตรวจสอบนะคะ
คืออย่างนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับกรณีคำทักท้วงหรือคำแนะนำ จากใจจริงนะครับผมคิดว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยก็แนะนำนะครับแล้วผมคิดว่าทุกฝ่ายก็มีความจริงใจต่อผมซึ่งผมต้องกราบขอบพระคุณจริงๆทุกคนก็เป็นห่วงเป็นใยว่านโยบายในการหาเสียงต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกหรือไม่ถูกหรือผิดอะไรต่างๆอย่างไรอาจจะมีผลต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ในการนโยบายหาเสียงหลักของผมตั้งแต่เริ่มต้น ก็คือการวางยุทธศาสตร์พัฒนากรุงเทพร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อที่ผมอาสาสมัครมารับใช้พี่น้องประชาชนนี่ผมคิดอย่างนี้ครับว่าอะไรก็ตามที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร อะไรที่เป็นความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการของกรุงเทพมหานครโครงการของรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าทุกโครงการถ้าก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนี่แหละครับเรื่องของไร้รอยต่อนะครับผมไม่ได้เคยคิดเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องที่กทมจะต้องทำหรือทำได้เฉพาะกทมเท่านั้นหรือไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องนี้รัฐบาลจะต้องทำหรือทำเฉพาะคนกทม หรือทำเฉพาะคนต่างจังหวัดก็ขอยืนยันนะครับว่าในกระบวนการหาเสียงในกระบวนการนำเสนอนโยบายแก่พี่น้องประชาชนนั้นอะไรก็ตามที่สามารถจะพลิกฟื้นสามารถจะคืนความสุขสามารถจะสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนได้ผมจะนำเสนออย่างเต็มที่ตรงไปตรงมาก่อนนำเสนอนโยบายอะไรก็ตรวจสอบด้านงบประมาณ ถ้างบประมาณในส่วนของกรุงเทพมหานครสามารถทำได้ก็จะใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานครถ้าอะไรที่มันเกินเลยไปมันเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่และจำเป็นจะต้องประสานขอความร่วมมือกับรัฐบาลผมในฐานะที่ อาสาสมัครมาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็พร้อมที่จะดำเนินการแต่ก็จะชี้แจงแสดงเหตุผลว่าปัญหาของคนกรุงเทพอยู่ตรงไหนจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องใช้โครงการมากน้อยแค่ไหนอย่างไรทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ในประเด็นเดียวกันครับคือว่าการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนผมยกตัวอย่างง่ายๆการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่อาศัยขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครซึ่งชื่อนี้ติดใจผมมานานแล้วนะครับขสมกเนี่ยเป็นขนส่งของคนกรุงเทพแต่ว่าไปสังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้ที่ผมอยากจะนำเสนออยากจะทำงานร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย มีความจำเป็นในเรื่องของปากท้องต้องการประหยัดรายจ่ายในชีวิตประจำวันนะครับและประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการเดินทางขณะนี้เรามีรถฟรีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับรถเมล์ฟรีเนี่ยประมาณ800คันแต่อีก800คันเนี่ยยังไม่ฟรีรวมถึงรถร่วมกับมินิบัสอีกประมาณ 1,600 คัน ผมก็ถามพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเมื่อเช้าไปยืนป้ายรถเมล์ก็เป็นปัญหาเดิมๆครับที่ป้ายรถเมล์คือรถเข้าจอดบ้างไม่เข้าจอดบ้างคนจะต้องการเดินทางไปสายนี้แต่ว่ารถเมล์สายนี้ก็ไม่มาสักทีผ่านไปแล้ว5คัน6คัน7คันก็ไม่มาสักทีนะครับก็ต้องรอสายของตัวเองที่จะต้องเดินไปจุดหมายปลายทางถ้าเราเอารถเมล์เนี่ยนั่งฟรีทุกคัน มาคันไหนก็ขึ้นคันนั้นจะไปต่อตรงไหนก็ไม่ต้องเสียเงินอันนี้ก็จะสร้างความสะดวกแต่ว่าวัตถุประสงค์สำคัญคือว่าผมอยากจะลดจำนวนรถเมล์เนี่ยไม่ให้ไปวิ่งในเลน2เลน3กีดขวางการจราจรอยากจะให้วิ่งตามๆกันมาไม่ต้องแข่งขันกันรับผู้โดยสารก็พยายามที่จะคืนพื้นผิวการจราจรเนี่ยให้กับคนที่ขับรถ นั่งส่วนบุคคลบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้คือคนขับรถเก๋งก็มีความกังวลใจว่ารถเมล์ก็วิ่งไปวิ่งมาเฉียดซ้ายเฉียดขวาเพราะว่าต้องแข่งกันหารายได้แข่งกันหาผู้โดยสารนั้นถ้าเรามีรถเมล์ฟรีหมดเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการจราจรเพิ่มพื้นผิวการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนที่ขับรถยนต์ส่วนตัวอันนี้เป็นความตั้งใจจริงครับแม้ว่า อาจจะไม่ใช่หน่วยงานของกรุงเทพมหานครแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนั้นผมก็ขอกราบเรียนยืนยันว่านโยบายต่างๆการดำเนินการต่างๆนั้นก็อยู่บนพื้นฐานของประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครจะได้รับจะเป็นหน่วยงานไหนจะไม่ใช่หน่วยงานกทมจะเป็นหน่วยงานผมทำทุกหน่วยงานผมประสานทุกหน่วยงานนะครับวันนี้ทางขสมก.ก็ได้กรุณาที่จะดูแลเรื่องตัวเลขอะไรต่างๆนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้างบประมาณของกรุงเทพมหานครไม่เพียงพอก็คงต้องประสานขอความร่วมมือจากทางรัฐบาลแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้เป็นรถเมล์ร้อนนะครับแต่ถ้ารถเมล์แอร์เนี่ยขณะนี้การเดินทางเนี่ยเริ่มต้นจาก11 บาทไปจบที่25 บาทผมก็นั่งมาหลายครั้งแล้วนั่งมาหลายวันแล้วครับรถเมล์แอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับคือคนที่มีรายได้มากขึ้นมานิดนึงก็พยายามที่จะนั่งรถเมล์แอร์เพราะว่ามันไร้มลพิษนะครับแล้วก็มีความเย็นในระดับหนึ่งอันนี้ถ้าผมคิด10 บาทตลอดสายเนี่ยก็จะเป็นการช่วยพี่น้องประชาชนในการที่จะลดค่าใช้จ่ายซึ่งบวกลบคูณหารตัวเลขแล้วผมคิดว่าในงบประมาณในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นพอที่จะอุดหนุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนที่ทั้งเป็นรถเมล์ธรรมดาแล้วก็รถเมล์แอร์ครับ
ในส่วนของนโยบายเองจะมีการหารือกับกกตก่อนไหมคะว่าอะไรที่จะพูดได้พูดไม่ได้อะไรยังไง
คืออย่างนี้ครับในการวางยุทธศาสตร์ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับผมก็ได้นำเรียนทางกกต.เนี่ยหารือไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็คิดว่าเป็นการนำเสนอเป็นวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นนโยบายของผู้อาสาเป็นผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะนำเสนอผมยังไม่เคยพูดเลยนะครับว่าการดำเนินการต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำได้หรือไม่ได้อย่างไรผมรู้ข้อจำกัดดีครับว่าอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทั้ง 44 ข้อนะครับทั้ง 27 ข้อเดิมและ 17 ข้อใหม่นั้นมีอะไรบ้างแต่ว่าส่วนที่ทำไม่ได้เนี่ยแต่ว่าเป็นผลประโยชน์จะตกกับพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าผมงอมืองอเท้าแล้วไม่ดำเนินการต่อในการที่จะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอความร่วมมือแล้วก็นำส่วนนั้นเนี่ยมาเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนเนี่ยผมก็ไม่สมควรที่จะมาอาสาที่จะสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผมก็ทำทั้งสองส่วนครับอะไรที่เป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากรุงเทพมหานครผมก็ทำเต็มที่อะไรที่ต้องเชื่อมโยงต่อไปถึงหน่วยงานอีก 20 กระทรวงของรัฐบาลผมก็จะต้องสานต่อเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้รับประโยชน์สูงสุดในการที่จะดำเนินชีวิตประจำวันครับ
มีแนวคิดจะเอาขสมกมาอยู่กับกทมไหมคะ
คือการบริหารจัดการเดินรถสำหรับคนกรุงเทพมหานครนะครับประมาณ5,600,000 กว่าคนแล้วก็จะมีคนที่มาใช้บริการที่ไม่ใช่คนกรุงเทพมหานครอีกประมาณ5 ล้านกว่าคนก็10 ล้านกว่าคนนะครับที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะผมก็คิดดูอยู่นะครับก็คิดดูว่าอะไรที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพผมทำทั้งนั้นนะครับขอให้เพียงแต่ว่า ประโยชน์สูงสุดเนี่ยตกถึงพี่น้องประชาชนครับ
ท่านคะ ท่านคะ แนวคิดที่บอกว่าจะเอารถเมล์ร้อนให้มาเป็นฟรีทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากกว่าที่กทมจะรองรับเองได้ไหมคะ
คืองี้ครับไม่สูงครับค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นรถเมล์ฟรีเนี่ยรัฐบาลทำมาแล้ว5 ปีนะครับอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเรามีรถเมล์ร้อนเนี่ยประมาณ 1,600 คันรัฐบาลเนี่ยจ่ายฟรี800 คันมา5 ปีแล้ว เพราะนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยพี่น้องประชาชนหลายคนรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม มีฟรีแค่800 คันแต่มีรถเมล์ 1,600 คันเนี่ยบางคนได้ขึ้นฟรีบางคนไม่ได้ขึ้นฟรีคนที่รอขึ้นฟรีบางคนก็รอไม่ไหวก็ต้องไปเสียเงินผมคิดว่าตรงนี้ ยังไม่มีความเป็นธรรมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันครับแล้วผมคิดว่าเป็นบริการขั้นพื้นฐานที่เราต้องดูแลครับ
แล้วเรื่องมลพิษในรอบอนุสาวรีย์จะแก้ไขปัญหายังไงคะ
คืออย่างนี้ฮะเราทำเป็นส่วนๆไปนะครับในนโยบายการหาเสียงของผมผมก็จะเริ่มต้นพื้นฐานจากคนยากคนจนก่อนนะครับพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชนที่เดินความลำบากยากยากในชุมชนต่างๆก่อน ต่อไปเรื่องของโครงสร้างนะครับเรื่องของ Green City เรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรื่องของ BTS เรื่องอะไรก็จะเป็นส่วนต่อยอดออกไปซึ่งผมก็จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งครับ
ท่านคะในวันที่3วันเลือกตั้งค่ะมันจะมีการสอบของเด็กมหาวิทยาลัยมันจะมีผลต่อคะแนนเสียงของกทม
เรื่องอะไรนะครับ
วันที่3อะค่ะ เด็กมหาลัยจะต้องสอบอะค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วง
ผมคิดว่าทางกกตกทมก็คงจะพิจารณาอยู่นะครับว่าเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็มีสิทธิ์มีเสียงทุกคนมี1คะแนนเสียงเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคนยากคนจนเด็กนักเรียนนักศึกษาทุกคนก็มีสิทธิ์ผมคิดว่าอยากจะขอความกรุณาท่านกกตเนี่ยได้พิจารณาประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้น้องๆเนี่ยทุกคนได้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพราะว่าคะแนนเสียงสำหรับคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งมีสิทธิ์ในปีนี้ก็มีความสำคัญแล้วก็มีความสำคัญต่ออนาคตของกรุงเทพมหานครเท่าเทียมกันครับ โอเคครับขอบพระคุณครับ